นั้นมา ทุกคืนวันจันทร์ดับ เสียงเกวียนผี ก็จะวนเวียนไม่รู้จบ ค่ำคืนหากมีใครบังเอิญนอนขวางทางเกวียน พวกเขาก็จะเห็นขบวนผีทหาร หญิงสาวร้องไห้หาสามี เด็กๆที่ไม่เคยโต และนักรบเลือดโชกเดินขนาบอยู่สองข้างทาง